พบกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ เวลา เก้านาฬิกาเศษๆนะครับ ดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกด subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสครับ พฤหัสที่ ยี่สิบห้า เดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองวันที่ผ่านมานี่เหตุการณ์ไม่ค่อยจะดีนะ มีเหตุการณ์ที่ตื่นตระหนกนะ เช่นเกิดธรณีสูบนะฮะ ไม่เคยมีมาก่อนนะ กลางกรุงเลยนะครับนะ หน้าโรงพยาบาล วชิระ หน้าสน.สามเสนนะครับนะ โอ้โห ดูรถรถอะไรต่างๆ โอ้ยลงมาเยอะนะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงดีครับนะ มันแปลกนะ แล้วมาเกิดวันไหนไม่เกิดมาเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ กันยานี่แหละครับนะ วันที่นายกอนุทิน นำครม.เข้าถวายสัตย์นะฮะ โอ้แล้วสาบานเราไว้มั่ง เนี่ย เออมันก็แปลกนะ จากที่ผมสังเกตดูนะ รัฐบาลอนุทินมาเนี่ย มีเหตุการณ์อะไรที่มันน่าตื่นเต้นเยอะแยะนะฮะ ผมยังมองนะ มองไปถึงอนาคตนะ ว่า ในเดือน เดือนตุลา เดือนตุลาเนี่ย ไทยกัมพูชาจะปะทะกันหรือเปล่าเนี่ย เออ ผมดูดูดาวนะฮะ โอกาสมันน่าห่วงนะ แต่แล้วก็ดีนะ ให้มันรู้แล้วรู้แรดไปเลย เพราะอะไรครับ เพราะไอ้ฮุนเซนนี่มัน โอ้โห อย่าให้พูดว่ามันเลย อย่าใช้คำอะไรเนี่ย ผมหาคำที่ดีๆให้เขาไม่ได้นะ เป็นคนกันเลยนะ ก็กักกระ สารพัดเลวว่างั้นเถอะนะ แล้วมันคอย คอยเก็บแต่ข้อมูลนะ เวลาไทยพูดอะไรปั๊บที่มันเป็นประโยชน์มันก็จะใส่มาเลย แสดงว่าวันๆไม่ทำอะไรบ้างเนี่ย นั่งดูเนี่ยนะ เออ ผมนะผมมองดูนะ ในฐานะที่ เป็นผู้ทำรายการ สื่อข่าวนะมาก่อนเนี่ยนะ ไทยเราอะตกเป็นเครื่องมือเขานะ ทั้งทีวีทั้งวิทยุทั้งไอ้วิทยุไอ้โทรศัพท์โซเชียลเนี่ยนะ เราไปเอาข้อมูลเข้ามาที่มันมัน มันมาทำอะไรต่างๆนี่นะ มากระจายให้มันนี่นะมันดังนะ ถ้าเราไม่ออกซะล่ะ ออกแต่ของเราอ่ะ เออ ผมไม่เข้าใจนะ มันก็เลยมันก็เลยเอาเอาทำอะไรทำอะไรอย่างทำอะไรพี่พี่เลนพี่เลนอ่ะแปลกๆให้มันดังอ่ะ เออมันก็ไม่มันก็ หลัก หลักเรียกว่าแหมผู้ลำบากผู้ลำบากนะ คือคนรุ่นใหม่นี่มันจะเอา เอาเอาดาวดังแล้วหิวแสงเนี่ยนะ ใครที่มีข่าวอะไรต่างๆที่ใจฝ่ายเขมรทำชั่วๆเนี่ย คนจะดูเยอะกันไหมมันก็ไม่เข้าใจ สมัยก่อนไม่มีนะ ผมทำวิทยุอยู่เนี่ยมีข่าวเนี่ยออกไม่ได้นะ หัวหน้าสถานีไม่ให้ออก นะ ให้ทางการออกอย่างเดียวครับนะเอกชนไม่มีสิทธิ์ออก พวก นักจัดอิสระเนี่ยไม่มีทางออกได้ครับนะเพราะอะไรครับนะ เพราะเขาไม่สามารถคุมสถานการณ์ได้ ที่รัฐบาลปล่อยฟรีหมดอย่างนี้อะไรก็ฟรีหมดนะ แล้วโดยเฉพาะสื่อโซเชียลเนี่ยครับโอ้โห เท่ากับประชาสัมพันธ์ให้ให้เขมรอ่ะ มันด่าเราบ้างอะไรบ้างเงี้ยโอ้โหมาออก โอ้ย ไอ้พวกแล้วก็ยิ่งแสดงอย่างที่เขาเป็นคนอยากดังอ่ะ คนชั่วมันอยากดังนะ มันก็ไปไปไปหากินได้มันไปหากินได้ครับ เดี๋ยวก็มีคนไปจ้างไหมไม่มีคนมาจ่ายเงิน มายืนจ่ายเงินนะมามามา มาโยโย่โย่เนี่ยเนี่ย ผมมองแล้วมันไม่ไม่เข้าท่านะ สื่อมันต้องควบคุมหมดนะผมไม่ไม่เข้าใจนะ บางเรื่องเนี่ย เราออกนู่นออกนี่ทำให้เขารู้ความลับเรานะ รู้ความเคลื่อนไหวของเราอะ ที่ทหารไทยเงียบเลยไหม ไม่ทำอะไรเงียบ เขาทำ เขาทำ แต่เขาไม่ไม่ต้องมาประชาสัมพันธ์แล้วครับนะ มีเวลาก็ถล่มเลยครับนะ ผมว่านะ เดี๋ยวคงได้ดูกันนะครับคงได้ดูกันนะครับนะมีแน่มีแน่นะมีแน่ มันซ่านักครับเก็บเก็บข้อมูลไว้นะครับนะ ช่วงจะถล่มช่วงไหนผมมองดูว่า น่าจะเป็น กลางเดือนตุลานะ เพราะดูจากดาวนะฮะ ดูจากดาวที่เมื่อเดือนสิงหาใช่ไหม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าใช่ไหม ที่มีการอัดกันนะครับนะ ที่เขมรโจมตีเราเราเราก็ถล่มเข้ามานะ เพราะดาวอังคาร ดาวอังคารนะไปอยู่ในในเรือน ในราศีกันครับนะประเทศเขมร ที่ถล่มทะเลเลยฮะโดยเครื่องบินนะ เหตุการณ์อย่างนี้มันก็จะมีไม่มีอยู่ตรงดาวจันทร์เนี่ย เดือนตุลาเนี่ยนะครับมันจะมี ช่วง สิบเก้าตุลาเนี่ยดาวจันทร์จะมา เข้าราศีกันนะครับนะแล้วก็มีเสาเล็งนะมีเสาเล็ง มีศุกร์เป็นนิจอยู่ด้วยนะฮะ เนี่ยมันจะแรงหรือเปล่าเดี๋ยวก็ดูกันนะครับนะเนี่ย เพราะดาวเสาร์เนปจูนเนี่ยมันมันถล่มไปราศีกันราศีเขมร เนี่ย ผมมองนะฮะผมมองนะ แต่อย่าเชื่อผมนะผมแค่ แค่ดูที่ดาวแล้วก็คาดการณ์เอานะครับนะ เดี๋ยวจะหาว่าโอ้ยจะมีไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวไอ้คุณเทมไปดูอยู่มันเตรียมพร้อมมานะ <laughs> ดูจากเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเดือนสิงหานะครับนะ สิงหาและกันยาที่ยิงกันเนี่ย ปลายเดือนสิงหาเนี่ย กันยายี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่ไม่มีไม่มีใช่ใช่ใช่ นี่แหละ ก็เราก็ดูจากดาวนะเก็บข้อมูลไว้นะ เอาไว้ เอาไว้คนรุ่นใหม่ก็ศึกมาศึกษากันนะครับนะ เสาราหูเล็งเนี่ย ราศีสิงห์ประเทศไทย เออวันที่ยี่สิบสามนะ สิงหาแล้วครับ ก็ยี่สิบสี่นะ เราก็ถูก ถูกโจมตีใช่ไหม ถูกมันวางระเบิดใช่ไหมเนี่ยเนี่ย แต่แล้วพอก็ยี่สิบห้า ไทยก็เอาเครื่องบินเข้าไป เอากิฟเฟนเข้าไปซะ เล่นซะเลยนะเล่นซะเลยนะ ช่วงนั้นก็มีดาวจันทร์กับดาว อังคารนะครับเข้าราศีกันประเทศ ราศีของกัมพูชาเนี่ย ช่วงนั้นก็มีดาวเนปจูนกับเสาเล็งนะ ครับ เราก็เก็บข้อมูลอย่างเดียวแล้วครับนะว่า อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับนะ ฉะนั้นผมก็ ดูว่าต่อไปเนี่ย รัฐบาล รัฐบาลอนุทินนะครับนะฮะ จะ เริ่มละเริ่มละเมื่อวาน พอถวายสัตย์เสร็จก็นี่แหละ อะไรจะเกิดขึ้นนะครับนะ จะเดี๋ยวโดนอภิปรายอภิปรายหรือเปล่าก็ว่ากันไปนะ คือช่วงนี้ ดาวมันไม่ค่อยจะดีนะ ศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสี่เก้าหกสี่นะครับท่านที่ติดตามรายการนะฮะอยากจะมาร่วมกับผมก็เชิญนะครับ ส่งข้อความมา ส่งข้อความความเห็นมานะครับนะหรือยังไง ก็มาว่ากันนะครับนะเขาเนี่ย เราเปิดฟรีครับเปิดฟรีคุยกันนะครับนะ ว่า ท่านมีความเห็นยังไงรัฐบาลนะรัฐบาลหนูมาแล้วนะหนู อันนี้เป็นหนูไอ้นั่นหรือเปล่ามิกกี้เมาส์หรือเปล่า <laughs> เออ สี่เดือนจะถึงหรือเปล่านะ เดี๋ยวก็รู้ครับเพราะว่าแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับนะ เราคาดไม่ถึงนะเราคาดไม่ถึงนะ
มีอะไรอ่ะ
ก็มีมีอะไรไหม
มีครับ
ว่ามา
นะ คุณ คุณเอ็กเซสวัสดีครับท่านอาจารย์และทีมงาน
ครับผม
คุณอโวคาบอกสี่คนหามสามคนแห่รัฐบาลหนูเน่า
โอ้ยจะเข้าวัดเลย <laughs>
คุณจุ๊บสวัสดีครับ หนูขุดรูใช่ไหมครับ
หนูนี่มันจะอยู่ในที่สกปรกนะ
คุณวีวีสวัสดีค่ะอาจารย์เก่งกาจและแอดมินทั้งหมดจ้า
ครับผม
คุณเอ็กเซบอกวันนี้เช้าระดับน้ำในแม่น้ำมูลแม่น้ำชีเริ่มล้นแล้วฝนตกเพิ่มทุกวันท่วมแน่ครับ
คือถ้ามันลดที่นู่นนะครับทางอีสานทางเหนือนะครับนะ มันก็มาป่องที่กรุงเทพนี่แหละครับนะ
คุณอุรุดี เมื่อวานคิดถึงคิดเหมือนกันเลยค่ะว่าธรณีสูบวันถวายสัตย์
<laughs> มัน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 เป็นมงคลหรืออัปมงคลไม่รู้นะ ถ้าเราเป็นคนที่เชื่อเรื่องโชคลางนะเรื่องลางสังหรณ์เนี่ยนะ
คุณอโวคาบอกธรณีพิโรธต้อนรับรัฐบาลเทาๆ
คือเขาอาจจะไม่ชอบไม่ชอบใจมั้ง เพราะหนูจะอยู่อยู่อยู่ใต้ดินใช่ไหม เออ ก็หมายความว่า ธรณีสูบมันเนี่ยเปิดให้เห็นว่าเนี่ย ให้ให้ไปจับหนูใช่ไหม
คุณภูภูบอกสวัสดีค่ะอาจารย์
<laughs> ครับผม
เมื่อไหร่ฮุนเซนจะไปที่ชอบคะ
ผมกำลังรออยู่เนี่ยนะ คือ จริงๆแล้วนะทางโหราศาสตร์ เขามีข้อห้ามนะ ห้ามดูวันตาย ห้ามดูผัวเมียแตกแยก เขาห้ามเลย ไอ้ผมก็เลยไม่กล้าฝืนนะว่า จะดูว่าไอ้ฮุนเซนจะตายเมื่อไหร่
เราจะมีสงครามใหญ่หรือเปล่าคะ
มี สงครามใหญ่โลกนะมี แต่สงครามชายแดนเนี่ยมันน่าจะมีนะ
คุณรุจิการ สวัสดีมีความสุขวันพฤหัสบดีค่ะอาจารย์แอดมินและแฟนรายการทุกท่าน
ครับขอบคุณครับ
เหตุการณ์ถนนทรุดหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาล โชคดีนะคะที่ไม่มีคนบาดเจ็บและเสียชีวิต
มัน
ธรรมชาติกำลังเอาคืนหรือเปล่าคะอาจารย์
อะไรนะ
ธรรมชาติกำลังเอาคืนหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับเพราะว่า เราไปขุดเขาอะ มันหลายอย่างนะ พวกเราเนี่ยไปเจาะอุโมงค์บ้างอะไรบ้าง ทำถนนขึ้น อะไรเยอะแยะเนี่ยนะ มันทำลายธรรมชาติอะ ทุกอย่างมันผิดธรรมชาติทุกเวลาเขาก็เอาคืนอะ
ขอบุญรักษาให้ทุกท่านและบ้านเมืองจงรอดพ้นภัยจากภัยร้ายทั้งปวงด้วยเถิด
เราทุกคนมันจะมีคนที่เรียกว่า มีศีลมีธรรมอะนะ ยังดูแลกันอยู่แล้วครับนะ บ้านเมืองก็ไปรอดครับไม่มีปัญหา
คุณเอ็กเซบอก ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด ปะทะเขมรไทยครับ
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดใช่ไหม ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดอ๋อ
กรกฎาคม
ไม่ใช่สิงหาเหรอ
เขาบอกเขาเอ็กเซบอกกรกฎานะ
กรกฎาเหรอ โอ้ ผมไม่ได้จดไว้
คุณจันยาพรส่งสติกเกอร์โบกมือมาครับ
ขอบคุณครับ
คุณสมมาตรบอกวันที่ ยี่สิบสี่ รัฐบาลรับราชโองการ เวลา สิบแปดนาฬิกา ซึ่งตอนเช้าวันเดียวกันเกิดธรณีสูบที่หน้าโรงพยาบาลวชิระหมายความว่าอย่างไรคะ
โรงพยาบาลนี่ก็ดาวพุธไง ดาวพุธ โรงพักนี่ก็ดาวราหูนะ มันก็เล็งกันพอดีนะ เล็งกันพอดีนะครับนะ ก็ การเจ็บป่วยก็ดีโจรผู้ร้ายก็ดี น่าจะดีขึ้นนะน่าจะดีขึ้นนะ สายตอบโต้ยึด
คุณ คุณมานพ
อ๋อกรกฎาใช่ใช่ใช่
คุณมานพบอกว่าอาจารย์ครับ
ครับ
ถามหน่อยครับ นายกหนูพูดดูดี คำพูดกับใจตรงกันไหมครับ
ก็ว่าอย่างว่าปากอย่างใจอย่างอะนะ เออ เออคือนักธุรกิจอ่ะ ก็ดูที่ไอ้ไอ้ไอ้ที่ทำไอ้ไอ้รถไฟใต้ดินเจาะอุโมงค์กันมาเนี่ย ก็บริษัทของเครือแกกันแล้วครับนะ ของของลูกน้องแก
คุณ คุณสุบสกุลถามว่าบอกว่า เราช่วยเขมรมาก มันละแวกแท้ๆ
มันยิ่งกว่าละแวกนะ คือจริงๆผมก็ไม่เข้าใจรัฐบาลนะ แล้วก็ทหารนะ ปล่อยมาได้ยังเป็นสิบปีอ่ะ รู้ว่าเขาลุกนะแต่ไม่ทำอะไร เราไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เนี่ย มันรู้จะจะไปพูดยังไงพูดมากก็ไม่ได้นี่โอตภัย
คุณวิไลวรรณบอก ทองจะไปถึงบาทละแสนไหมคะ
ยังไม่ถึงอ่ะ แต่หกเจ็ดหมื่นแล้วได้นะฮะยังไม่ถึง ยังไม่ถึงมันต้องรอจนช่วงจะมีสงครามอาจจะขึ้นพูดไปพูดเลยครับเนี่ย
คุณ
ปีประมาณเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะ
คุณสมมาตรบอกบริษัทชิโนไทยของอนุทินเป็นผู้รับเหมาด้วยค่ะ
จะก็สะพงสะพาหมดแหละก็ทั้งทุกอย่างทั้งประเทศนะที่ไอ้งานใหญ่ๆนะ เขาเขารับไปหมดแหละเหมาหมดแหละคนอื่นคนอื่นไม่ได้หรอก
คุณดีบี อาจารย์ครับ มีโอกาสรบกันไหมครับ มันเครียดให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
มีครับมีครับมีครับนะถ้ามันยังบ้าอยู่งี้นะ ไอ้ฮุนเซนยังบ้าอยู่งี้นะ
คุณเอ็กเซดบอก หากเกิดสงครามใหญ่ ประกันชีวิตที่ซื้อไว้จะเหลือไหมครับอาจารย์
<laughs> คุณก็ไม่กล้าใช่ไหม ประกันชีวิตเขาจะจ่ายเปล่า
คุณวิไลศรี สวัสดีค่ะอาจารย์ที่เคารพรักค่ะ
<laughs> ครับผมเนี่ย
มี
เออผมไม่ได้จดไว้ด้วยนะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ไทยตอบโต้นะฮะตอบโต้ บุกยึดตาเมือง ตาเมืองทมคืนนะฮะ หลังทหาร สูญเสียไปห้านายอยู่เนี่ย ถูกป่ะ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะ
คุณอโวคาบอกว่าเขาออกมาแฉกันหลายฝ่ายว่าทหารสองฝ่ายมีผลประโยชน์ร่วมกันชายแดน ของเถื่อนกับบ่อนเถื่อน ทหารไทยคนเก่งก็เลยเงียบ
<laughs> คุณพูดนะไม่ใช่ผมพูด
คุณนิรมน สวัสดีค่ะอาจารย์
<laughs> ครับผม
ผลการกระทำความไม่ดีทั้งหลายผุดขึ้นมาหมดเลย เห็นคนชั่วตัวจริง
ก็ถึงถึงบอกว่าความลับไม่มีในโลกอ่ะ คุณทำไปเถอะคุณรวยก็ได้รวยไปเลย ถึงเวลามันโผล่มาเนี่ยมันทั้งตระกูลคุณอยู่ไม่เป็นสุขนะ
คุณจุ๊บบอกสิบตุลาขับเขมร คุณรุจิการบอกคนมีอำนาจมีชีวิตอยู่ก็กอบโกยกันไป สุดท้ายเสียชีวิตก็เอาไปไม่ได้ นอกจากบุญกับบาปนะคะ
นี่นะบุญกับบาปนี่แหละ นี่เขามาเลเซียนะ ไอ้ไอ้มหาเถรไหม แกเป็นรัฐบาลมาหลายปี พอตอนนี้ อันวาเอาคืนแล้ว สั่งเช็คทุก ทุกประเทศว่าเอาเงินไปซุกไว้หรือเปล่า มีทรัพย์สินอะไรบ้างครับเนี่ย เพราะว่าคุณถ้าคุณรวยรวยไม่บริสุทธิ์เนี่ยนะ มันไม่มันไม่ไม่ถาวรเลยครับนะลูกหลานเดือดร้อน นะฮะ รู้สึกว่าวันนี้มี มี เอฟ ซี ใช่ไหม ที่เดินทางไปอุทัยใช่ไหม
อยากไปอุทัย
เอ่อบอกเขาว่าไปเลย
บอกไปเลย
ไปดูเลยไปดูเลยครับนะ ว่าทำจริงหรือเปล่าว่ามีที่หรือเปล่า <laughs> ก็ดีครับดีครับไป
คุณ คุณพีคอก เอ่อ ยิ่งใกล้จะเปลี่ยนยุคเมื่อไหร่ พวกจัญไรแดกบ้านแดกเมืองที่รวมหัวกันทำรัฐประหาร มันจะพังทลาย สมบัติจะวิบัติ ทุกคนทั้งนายทั้งบ่าวและพวก รวยบัดซบที่สนับสนุนคนชั่วข่มเหงคนดี
คือ จำไว้นะ ปากคนนี่นะฮะกินพริกกินเกลือนะ แล้วถ้าเวลาไปสาปแช่งใครนี่นะฮะ มันอย่างน้อยก็มีผลนะ มีผลนะครับ
คุณสมสกุลบอก ยู เอ็น สองห้าสองสอง ขอ เอ่อ หนอง ขอหนองจานให้เขมรอพยพอาศัยชั่วคราวว่าไง
<laughs> มีให้อาศัยชั่วคราวแล้วทำไง มันบอกว่าถาวรบอกมาเลยว่าเกินสิบปีครอบครองปรปักษ์เลยไหม <laughs>
คุณเอ็กเซบอกวันนี้คนชมสดเยอะขึ้นครับ
เป็นไง
วันนี้คนชมสดเยอะขึ้นครับ
เยอะนะ
สองร้อยเก้าสิบเจ็ดคน
โอ้โหสองร้อยกว่าแล้วไม่เคยมี คือจริงๆนะฮะ ก็เรายังมีเรื่องจะคุยเยอะแต่ว่า ไม่รู้ว่าท่านผู้ฟังนะครับชอบอะไร และอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับคือบางเรื่องนี่นะฮะ เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดไม่เกิด หรือมันจะมีผลไม่ผลเนี่ย โหราศาสตร์มันสามารถตอบได้ครับนะ ถามมาเลยครับมีเรื่องอะไรมีอะไรถามมา เราจะได้ร่วมกันนะ ล้างล้างล้างนิดทีเดียวนิดหน่อยครับ ล้างบ้านเพื่อให้มันสะอาดนะฮะเอาสิ่งไม่ดีให้มันออกไป ครับ ก็ ผมเนี่ยเอาทำดวงผิดเนี่ย เดือนกรกฎาคมนะ เพราะว่าผมงานอื่นเยอะไง แล้วก็ไม่มีเวลาไปจด เขาก่อนที่ผมจดเหตุการณ์ทุกวันนะ ตอนหลังนี่ไปทำอย่างอื่น ไป <coughs> ไปเขียนอะไรเนี่ย เขียนข้อมูลเรื่องสุขภาพว่าจะแก้ยังไง เอาดวงคนมาตรวจปั๊บเนี่ย รู้ว่าเป็นโรคจะเป็นโรคอะไรเป็นเมื่อไหร่ อายุเท่าไหร่นะ เราก็จะได้เตรียมเขาแนะนำว่า คุณต้องห้ามกินในของอย่างนี้นะของต้องห้าม กินแล้วมันจะเป็นบ่อเกิดขึ้นมะเร็ง ของโรคเบาหวานโรคอะไรต่างๆนะครับนะ เพราะว่าดวงคุณมันแพ้ บางบางคนมันกินได้บางคนมันกินไม่ได้นะเนี่ย เราก็จะเอามาเนี่ย ทำเป็นหลักสูตรไว้เลย ให้ทีมงานก็ไปใช้ได้นะ ว่า จะดูยังไง ก็เอาวันเดือนปีเกิดมีสองสองอย่าง วันเดือนปีเกิดแบบแบบอะไรอ่า สุริยะสุริยะ หมายถึงว่า ตามวันที่ แล้วก็ทาง ดวง ก็ เอาทางข้างข้างแรมนะครับนะทำเป็นเป็นเอ็นว่า แล้วเราก็จะวิเคราะห์ให้นะครับว่าเกิดเดือนไหนวันไหน ร่างกายอวัยวะส่วนไหนเป็นจุดอ่อนนะครับนะเนี่ย ก็ทำไว้นะครับเพราะว่าผมศึกษามาตั้งห้าสิบปีเนี่ย กลัวมันจะสูญอ่ะถ้าเราไม่ถ่ายทอด ตอนนี้ก็เรามีทีมงานถ่ายทอดอะไรแล้วครับเพราะมีใบแพทย์ เพราะกฎหมายก็ห้ามเนี่ยไม่ ถ้าไม่มีใบประกอบโรคศิลป์นี่คุณจะมาแนะนำเรื่องสุขภาพไม่ได้ นะ
คุณมายา เห็นประเทศเป็นแบบนี้แค้นใจยิ่งนัก คุณรัชนี คราวหน้าเขากระโดงจะกลับมาเป็นของรัฐหรือเปล่าคะตามชะตาบ้านเมือง
เป็นแน่นอนอยู่แล้วของรัฐก็คือของรัฐ แผ่นดินนี้ไม่ได้นะ
คุณหมวย รัฐบาลชุดนี้จะอยู่ครบสี่เดือนไหม
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
คุณนครินทร์ คำพูดเป็นนาย ท่านชาติชายเคยพูดไว้
ใช่
คุณสายพิณ ธรณีพิโรธเมื่อวานจ้า
นั่นแหละเป็นการบอกเหตุไง แล้วมันจะมันทำไมต้องมาพิโรธวันนั้นด้วยวันที่ วันที่ก็ไปถวายสัตย์ด้วยนะคือหมายความว่าเฮ้ย เองพูดนี่นะเองต้องทำนะ แต่ผิดทำผิดคำพูด ที่ให้ท่านปฏิญาณไว้นี่นะ มันจะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม มีตัวอย่างให้ดูนะเออ เอาว่ากันไป วันนี้คุณรัตนฤชนนะครับนะ พระรัตนอภัยนะครับได้ บริจาคมา สมาชิกถาวรมานะครับนะ สามพันบาทนะครับนะ ตอนนี้ก็สะสมไปเรื่อยครับนะ ตอนนี้ก็ห้าหมื่นแปดแล้ว ขอถามเป็นความรู้นะครับอาจารย์คือ ตาซ้ายเต้นตุ๊บๆนะฮะ เป็นลางบอกเหตุอะไรคะ ก็ต้องดูว่าเต้นทุกวันหรือว่าเต้นตอนไหนเต้นตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนเย็น และเต้นวันไหนนะครับนะฮะ เวลานอนกำลังจะหลับร่างกาย กระตุกทีหนึ่ง ก่อนหลับเป็นเพราะอะไรก็อ้าว ร่างกายมันเตือนครับว่าภายในของคุณเนี่ย มันมีบางอย่างสึกหรอนะฮะ บางอย่างหย่อนพิการอะไรอย่างนี้นะ ต้องดูแลครับตรวจซะหน่อยตรวจซะหน่อย ดูอาหารก่อนครับ เรื่องอาหารการกินหรือว่าการทำงานเครียดหรือเปล่า เป็นหลายครั้งแล้วนะครับมันเตือนครับมันเตือน อายุมากแล้วมันเตือนครับ กระตุกทีเดียวแล้วก็หลับไป ไม่ได้เป็นทุกวันนะครับ คือร่างกายมันแย่ครับสุขภาพมันก็ว่าสังขารมันเสื่อมอ่ะ มันเตือนครับเราก็ต้องดูว่าธาตุดินเราเนี่ย หย่อนหรือพิการหรือหรือกำเริบ เราก็กินอาหารเข้าไปเสริมสิครับช่วยได้ช่วยได้ วันนี้ถามสองข้อก่อนนะคะขอบคุณค่ะ ผมอยากจะจัดรายการมาอบรมไง ให้ดูแลสุขภาพสังขารว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ อันนี้มันช่วยได้ครับมันก็อาหารนั่นแหละ อาหารอารมณ์ อาหารอารมณ์ครับมันความเครียดนะฮะ แล้วก็หาวิธีการครับ เอาอาหารมาเสริมนะครับบางทีมันขาดนะ ขาดแคลเซียมขาดแมกนีเซียมนะ ขาดอะไรต่างๆแร่ธาตุต่างๆนะครับ ก็ อยากจะให้ความรู้ครับนะ คืออย่างน้อยมันจะช่วยโรงพยาบาล ให้คนป่วยน้อยลง <laughs> ครับ ท่านมีอะไรครับสนใจนะครับนะอยากจะร่วมโครงการกับผมนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ เก้า หก สี่ครับ โทรมาได้เลย ตอนนี้เรากำลังสร้างศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพครับ จะรักษา ที่ผมไม่อยากประชาสัมพันธ์มาเดี๋ยวก็มากันเยอะเรารับไม่ไหว เพราะว่าเราไม่ใช่ผู้ต้องการหาเงินบริจาคไม่ใช่ ไอ้ที่วัดน้ำพุทำนั่นนะครับนะ ทั้งหมดนี้เราทำได้หมดเลย ทำได้หมดเลยครับแต่เราไม่กล้ารับเยอะมา มาแล้วรับไม่ได้ไม่เราไม่ไม่มีสถานที่อ่ะนะ แล้วก็ พอมันมีสถานที่ก็มาหาให้คนบริจาคเราไม่ต้องครับเพราะว่า เรามีที่อยู่แล้วเพียงแต่ว่าขาดอาคาร ขาดที่จะทำ อะไรต่างๆครับนะ ก็เลยบอกกล่าวนี่แหละใคร ที่จะร่วมบุญกับผมนะก็เชิญนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ เก้า หก สี่นะฮะ แล้วถ้าท่านไม่เชื่อใจว่าไอ้ทำหรือเปล่า มาแล้วเขาจะพาไปดู เสนอตัวมาเลยครับจะไปไหมจะพากันไปดูเอาทัวร์กันไปดูกันเลย ว่าเราทำอะไรบ้างนะจะได้มาช่วยกัน วันนี้ขออนุโมทนาสาธุครับ กับทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรายการ พรใดประเสริฐจงบังเกิดแก่ เอฟ ซี ทั้งหลาย และผู้ที่ ร่วมสนับสนุนนะครับ ขอบารมีพระพุทธเจ้าค่ะพระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิมแปดสิบสี่ปาง จงดลบันดาลให้ทุกท่านและคนในครอบครัว มีอายุมั่นขวัญยืนครับสุขกายสุขใจปลอดโรคปลอดภัยนะครับ สุขภาพดีมีความสุขครับ คิดทำอะไรก็สำเร็จสมหวังนะครับ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย แล้วก็โชคดีตลอดปีตลอดไป คิดทำอะไรก็สำเร็จสมหวังนะครับ สวัสดีครับ